ว้าส่งผมใหม่ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูในคลิปเอาละกันนะครับ ดูในเวลาในคลิปนะฮะ เดี๋ยวขึ้นข้างล่างอะไรกัน นะครับ วันนี้ก็ตอนเช้าอากาศเย็น สบายดีจังเลย นะครับ แต่เมื่อเช้าท้องเสีย อ่าโอเค ก็ตอนเช้าเดี๋ยวเราก็จะไปดูกิจกรรมยามเช้ากันนะครับ ว่าเราทำอะไรกัน โอเคนะครับ ช่วงเช้าเราก็จะทำการรดน้ำต้นกล้าต้นผักที่เราเพาะเอาไว้นะครับ แล้วก็มีรดน้ำต้นกุหลาบ ครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้น ผักกาดขาวปีนะครับ ลูกผสม นะครับ เดี๋ยวเราหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะ ลง อะไรไว้ก่อนนะครับ เพราะยังที่ยังไม่พร้อม ส่วนอันนี้จะเป็นดาวเรืองนะครับ เราก็จะลงถุงไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ เอามาผัดกินน่าจะอร่อย ส่วนนั้นจะเป็นดอกกระหล่ำนะครับ ซึ่งยังไม่เคยปลูกเลยนะครับ ลองดูผัดก็อร่อยนะครับ แต่น่าจะนานนะฮะกว่าจะได้กิน ส่วนนี้เป็นกะเพรานะครับ ซึ่ง เอ่อ น่าจะใกล้ออกใบจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวออกใบจริงแล้วเราก็จะเริ่ม เอามันลงถุงนะครับผม นะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ แต่อันนู้นไม่ใช่ไส้เดือนนะฮะ เป็น ลูกหมา วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตอนนี้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็มีการให้อาหาร ต้องปิดฝาไว้เพราะว่าแมงหวี่มันโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง ดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากข้างบนก็เริ่มเป็นมูลแล้วนะครับ เริ่มเป็นมูลแล้ว เริ่มละเอียดแล้วนะครับ ไหนดูสิ น้องเดือน นี่ฮะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าลงไปลึกๆก็จะเจอเยอะกว่านี้นะครับนี่ นี่จะเป็นพันธุ์บูนะครับ ตัวเล็กๆนี่เราก็เจอกุหลาบพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งเราไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ น่าจะเป็นเขาหยิบผิดมาให้นะครับ ดอกออกเป็นพวงมากเลยนะฮะ นี่นะฮะ ก็ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่โอเค อันนี้เป็นดอก กุหลาบพันธุ์โกลเด้นมัสตาร์ดนะครับ คล้ายๆหมาโกลเด้นนะฮะ สีเหลืองๆเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบ ทัฟฟี่ แต่ว่ามันยังไม่บาน
เป็นท็อฟฟี่นะครับ สีก็จะประมาณนี้ ปกติกุหลาบนี่มันจะบาน ตลอดเวลาหรือว่ามันบานเฉพาะตอนเช้าตอนเย็น
บานตลอดบานแล้วบานเลย
บานแล้วบานเลยนะครับ เป็นความรู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ เราเจอหนูยักษ์เอาอะไรมากินอีกแล้ว หนูยักษ์เอาอะไรมากินอีกแล้ว